กับการ ซุปตาร์รัน สองพันยี่สิบห้า เกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
เราเล่าให้พี่ๆน้องๆฟัง
จริงๆก็เป็นงานที่เกิดขึ้นอย่าง ไม่รู้ตัว
ครับ
เพราะว่าที่แรกเนี่ย ทางสวัสดิการนักแสดงโดยคณะกรรมการที่เห็นทั้งหมดเนี่ยลงความเห็นว่าจะทำละครเวที เรื่องใหญ่ๆสักหนึ่งเรื่อง แล้วก็ยังตกลงเรื่องกันไม่ได้ ความยุ่งยากของ ของลักษณะบ้านเมืองก็ ก็มาทำให้เรายังลงทุนไม่ได้ ก็เลยกลายมาเป็น วิ่งมาราธอนซึ่ง ออกมาแล้วดูดี เห็นได้ง่ายๆเลย วันนี้เป็นวันแรกนะ ที่เป็นโครงการที่เราดำริขึ้น แล้วเราได้ นักแสดงได้พิธีกร ได้พวกน้องๆที่มาทำข่าวผมเนี่ยเนืองแน่นมากเลย มีมาเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าคน คนดูแปดคน ต่อพูดเล่นเรื่องบนเนี้ยมันเป็นที่ต่างหากแต่เมื่อแต่มิจรัตน์เขาร้องเพลงแล้วต่อจากนั้นคนดูก็จะมาเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจว่างานที่เราอยู่จัดคืองานนี้ ครับเชิญถามจากจากครับ
กิจกรรม ซุปตาร์รัน
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
จะมีอะไรบ้างพี่
ครับ
กิจกรรมของซุปตารันจะมีอะไรบ้างคะพี่
กิจกรรมของที่
อ๋อก็
ที่ผ่านมา
ในเลย
ของสตาร์ใช่ไหมคะ
อืม
วิ่ง สิบจุดห้ากิโลแล้ววิ่งสองกิโลแล้วก็มี visual run visual run ก็คือเราไปวิ่งแล้วเราก็ไปติดใส่มือถือนะคะแล้วก็ส่งผลมาให้เราเราก็จะมีรางวัล
อืม
แล้วก็มีรางวัลเป็นเหรียญรางวัลด้วยนะคะซึ่งซึ่งเหรียญรางวัลเนี่ยออกแบบเปรียบเป็นดาวนะคะก็มีสุดท้ายนะคะแล้วก็ รางวัลเนี่ยพี่ไก่วรายุทธนะคะมอบเอ่อคริสตัลนะคะที่ของชวาว่าเอามาแล้ว แล้วก็เขาก็เอามาใส่แล้วสามารถสั่งได้นะคะคือทำเป็นโล่
เมื่อกี้บนเวทีบอกว่ามูลค่า ล้านเลยนะคะ
เอ่อมีรางวัลอื่นที่ทางเดอะมอลล์มอบให้นะคะมีเอ่อที่จะมอบให้กับผู้ที่เข้าแข่งขันนะคะก็มีค่า
อืม
เอาเลย ต่อ
กิจกรรมนี้
จำ
ก็สำหรับงานวิ่งซุปตาร์รัน สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนเลยนะคะ คือคนที่เป็นนักวิ่งหรือว่าไม่ได้เป็นนักวิ่งนะคะ แต่ว่าอยากมาวิ่งกับเหล่าซุปตาร์นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครวิ่งกันได้เลยนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ไทยรันเนาะของนักวิ่งนะคะ แล้วก็ search คำว่าซุปตาร์รัน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็งานจะมีวันที่ เจ็ด ธันวาคมค่ะ
ค่ะ สวนสมเด็จนะคะสวนสมเด็จพระเจ้า
ดีบ้าง
ครับก็เตรียมตัวมาให้พร้อมนะครับ แต่งหน้าสวยๆหล่อๆมาก็จะได้ดู
วิ่งที่ไหนคะเราไม่ได้วิ่งธรรมดาเพราะเราวิ่งกับซุปตา
ใช่ใช่ครับ
สามารถวิ่งไปถ่ายรูปไปได้
ได้ได้ครับได้ครับ
เราเราจะมีทั้งวิ่งไปถ่ายรูปไปแล้วก็วิ่งไปตีระนาดไป
โอ้ เครียดแล้วเนี่ย
รอลุ้นเลย
เดี๋ยวผมไปแจกน้ำแล้วกันนะครับ ดีไหมครับ ฮะ
ไม่วิ่ง
วิ่งด้วยครับเผื่อใครที่แบบจะเป็นลมหรือต้องการน้ำก็ก็แจกน้ำนัดอยู่บูธกับพี่เดี่ยวครับสุริยนต์
อ๋อ
ครับผม
คุณวิ่ง fun run หรือพี่พี่มาราธอนคะ
อย่างไรก็ตาม
ข่าวว่าจะ fun run ครับผม
เออ
ครับถึงเวลาแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยทางพวกเราคณะกรรมการคงจะฝากข่าวไปนะครับ
อ่า
ขอความกรุณาด้วยครับ
ครับ
กันเยอะๆเลยครับขอบคุณมาก
คิวเขาเขาแจกน้ำเขาลงทำอะไรดีนะ
ดูไม่ออกเหมือนกัน
ช่วยเราให้
คุณต้องถอดเสื้อวิ่ง
เฮ้ย
คุณต้องถอดเสื้อวิ่งคุณต้องถอดเสื้อวิ่ง
โอ้ยเขาอุตส่าห์มีเสื้อให้ไปไม่ใส่เสื้ออีก
อากาศมันร้อนวันนั้นอ่ะ
อ๋อ เอาเอาเป็นว่าเชิญชวนทุกคนใส่เสื้อวิ่ง
อาย้ำอีกทีเมื่อไหร่วันไหน
ครับ เจ็ดธันวาคือวันวิ่งครับ
วันที่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดธันวา
เจ็ดธันวาครับเราย้ายไปจากเดิม ซึ่งเคยจะอาจจะพลาดออกข่าวไปบ้างแล้วนะเดือนพฤศจิกา ล้างให้หมดเลยครับ
เป็นธันวา
เป็นเจ็ดธันวา
โอเค
ซึ่งมีรายได้ที่ได้จากงานนี้จะ
เราจะไป
ทำอะไรบ้าง
ก็รายได้เราก็จะไปใช้เป็นสนับสวัสดิการนะคะสวัสดิการของนักแสดงแล้วก็ถึงเอ่อเราก็มองไปถึงชมด้วยนะคะชม สนับสนุนการแสดงนักแสดงของเราเมื่อเวลาเขาประสบ
แล้วตอน
เอ่อภาวะ เอ่ออุทกภัยวาตภัยนะคะเราก็เราก็สนับสนุนด้วย
เพราะว่าเห็นช่วงที่ผ่านมาก็มีที่นำรายได้ที่ได้
ใช่ค่ะ ที่ ก็ถือว่าเอ่อตอนตอนที่นักแสดงแสดงเขาก็สนับสนุนเรามา ไปเวลาเขาเกิด ประสบ ภัยขึ้นมาเราก็
อายืนถ่ายรูปสวยๆกัน
ค่ะไหวไหม
ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนครับ
อ๋อโอเค เอาถ่ายรูป ขออนุญาต